สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นหนี้เสียนะครับ ผ่อนไม่ไหวแล้วมาสักพักนะฮะแล้วต้องเป็นหนี้เสียแล้วนะครับคือโครงการคลินิกแก้หนี้นะครับ เฟสใหม่ล่าสุดเปิดแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับต้องเป็นหนี้เสียก่อนวันที่1ตุลา 2564นะครับความหมายคือ วันที่30กันยาเนี่ยนะครับนับถึงวันที่30กันยาเนี่ยนะครับ คุณต้องไม่จ่ายหนี้บัตรหรือจ่ายหนี้สินเชื่อบุคคลสินเชื่อเงินสดทั้งหลายเนี่ยเกิน90วันนะครับคุณถึงจะเข้าโครงการนี้ได้นะครับ ครั้งนี้นะฮะเป็นอะไรที่แปลกใหม่กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับสำหรับโครงการคลินิกแก้หนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้นะประกาศโครงการอะไรต่างๆนานาของคลินิกแก้หนี้ออกมาแต่ละครั้งเนี่ย คือมันย้อนหลังไปหมดเลยนะสมมติประกาศกันวันนี้คุณต้องเป็นหนี้เสียเมื่อ 7-8 เดือนที่แล้วอย่างเงี้ยนะครับถามว่าใครจะได้เข้าโครงการบ้างแทบไม่มีหรอกเพราะว่าคือหนึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะครับจะเปิดโครงการแต่ละเฟสขึ้นมาแต่ละรอบเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ บางคนเขาไม่กล้าที่จะเป็นหนี้เสียก่อนสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นหนี้เสียไปก่อนแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะครับคลินิกแก้หนี้ไม่เปิดขึ้นมาเนี่ยโครงการใหม่ๆไม่เปิดขึ้นมาเนี่ยโดนฟ้องนะไม่รู้จะไปต่อยังไงพอโดนฟ้องก็กลัวนะครับทีนี้โครงการใหม่ล่าสุดเนี่ยคือ เปิดโครงการมาแบบกระชั้นชิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีนะคือความหมายคือเดือนนี้นะครับเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนี่เป็นวันที่19นะครับคือคลินิกแก้หนี้โครงการล่าสุดคือคุณต้องเป็นหนี้เสียก่อน1ตุลา64นะครับความหมายก็คือว่าคุณต้องเป็นหนี้เสียเกิน90วันตั้งแต่วันที่30กันยา2564นะครับนี่คือข้อดีของคลินิกแก้หนี้เฟสใหม่นะครับส่วนคุณสมบัตินะครับสำหรับใครที่จะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้ก็คืออย่างที่บอกแล้วนะ ล่าสุดนะโครงการคลินิกแก้หนี้ล่าสุดคือคุณต้องเป็นหนี้เสียเกินไม่จ่ายเกิน90วัน นับตั้งแต่วันที่30กันยา64นะครับถ้าเกิดใครเข้าหลักเกณฑ์นี้ ไปกันต่อนะครับคือความหมายคือคุณต้องไปสมัครนะครับเข้าร่วมโครงการนะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่า จะสมัครยังไงนะฮะ นะแล้วก็ โครงการนี้นะครับ รับเฉพาะนะครับสินเชื่อบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคลเท่านั้นนะครับคือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับ นะมีบสย.ค้ำสินเชื่อธุรกิจไม่รับนะฮะเป็นสินเชื่อ <coughs> เนี่ยพวกบัตรทั้งหลายอ่ะนะกับสินเชื่อบุคคลทั้งหลายเนี่ยเข้าร่วมโครงการได้นะครับแล้วก็ ใครที่เป็นหนี้เสียกันก่อน แล้วเข้าร่วมโครงการได้บางคนอาจจะโดนฟ้องแล้วนะครับแนะนำว่าคุณไปสมัครเข้าคลินิกแก้หนี้นะครับเข้าระบบไปก่อนนะแต่ว่า จะยังสมัครได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้เข้าระบบไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเจ้าหนี้รายไหนที่เขาฟ้องคุณคุณไปแถลงศาลนะครับว่าเรากำลังเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้อย่าให้เขาตัดสินพิพากษานะครับ ถ้าเขาตัดสินพิพากษาแล้วคุณจะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ไม่ได้นะอย่าเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ต้องไม่โดนตัดสินพิพากษานะครับนะคือสมมุติว่าเขาฟ้องคุณคุณก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าร่วมโครงการอยู่นะรอก่อนนะสุดท้ายเนี่ยพอคลินิกแก้หนี้เขาติดต่อกลับมาที่คุณเนี่ย คุณก็ประสานงานระหว่างคลินิกแก้หนี้แล้วก็เจ้าหนี้ที่เขาฟ้องคุณบอกว่าให้จบกันยังไงพอสมมุติว่าสรุปสุดท้ายเงื่อนไขการจบ คือก็จะไปผ่อนกับคลินิกแก้หนี้นะผ่อนกับเจ้าหนี้นั่นแหละแต่ผ่านคลินิกแก้หนี้นะครับ แล้วก็ไปแถลงศาลร่วมกันว่าเราจะเข้าร่วมโครงการทั้งเจ้าหนี้และเราเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการโดยการผ่อนชำระเท่านี้เท่านี้นั้นนะครับ ก็จะไปทำยอมที่ศาลนะคุณก็จะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ได้นะครับ ทีนี้คลินิกแก้หนี้เนี่ยเดิมเนี่ยนะฮะเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4-7% แล้วแต่นะครับผมไม่รู้เขาอะไรพิจารณานะแล้วก็ผ่อนระยะยาวที่10ปีนะครับปัจจุบันนี้นะครับโครงการใหม่ล่าสุดนะฮะก็ คิดดอกเบี้ยเดียวไปเลยนะฮะ 5% นะครับแล้วก็ผ่อนผมไม่แน่ใจว่ายังผ่อนได้10ปีหรือเปล่านะอันนี้เป็นข้อมูลมาจากแบงก์ชาติเขาก็ไม่รายละเอียดขนาดเท่าไหร่นะเขาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังรายละเอียดมันมีแค่นี้นะก็คือ อัตราดอกเบี้ยเดียวเลยนะครับคือ 5% แต่ว่าเข้าใจว่าคงผ่อนได้10ปีเหมือนเดิมอะสูงสุดนะ เขาให้ผ่อนสูงสุดที่10ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ครั้งนี้แล้วนะคุณอาจจะต้องทำอะไรไม่ได้เลยนะ4ปี5ปีนะครับ แต่คือ คุณได้เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้แล้วนะอย่าไปคิดหวังอะไรจะไปกู้เลยเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะผมแนะนำว่าเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับก็ คลินิกแก้หนี้นะครับของโครงการของแบงก์ชาตินะครับร่วมกับบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางเจ้าหนี้อาจจะไม่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้นะครับ นะเท่าที่ผมรู้นึกออกก็คือJ มหา JMT เนี่ยสินทรัพย์ J เนี่ยก็ไม่ได้เข้านะแล้วก็ KTC บัตรกรุงไทยนี่ก็ไม่เข้านะแต่แปลกนะบัตรกรุงไทยถือหุ้นโดยกรุงไทยกรุงไทยถือหุ้นโดยกระทรวงการคลัง เป็นหน่วยงาน คือรัฐถือหุ้นนะแต่ว่าไม่เข้าโครงการแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วก็ลองไปเช็คดูแล้วกันว่าเจ้าหนี้คุณที่คุณเป็นอยู่เนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ผมจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่แน่ใจต้องบอกก่อนว่าไม่แน่ใจแต่ขออนุญาตทำเป็นคลิปแล้วกันคือนะฮะ ถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ไม่ได้นะครับถ้าคุณปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้แล้วคุณอาจจะเข้าร่วมโครงการนี้ไม่ได้นะแต่อย่างที่บอกนะครับคลินิกแก้หนี้ จัดทำขึ้นโดยแบงก์ชาติและบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเขาไม่ได้เอาเงินกู้ไปปิดหนี้คุณนะ เขาเป็นตัวกลางเฉยๆนะครับเขาเป็นตัวกลางเฉยๆเปรียบเสมือนกับคุณเข้าแผนฟื้นฟูกิจการคล้ายๆกับการบินไทยอ่ะนะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกลางคล้ายๆกรมบังคับคดีอ่ะนะก็คือจะเรียกเจ้าหนี้มาคุยกับลูกหนี้อ่ะแล้วก็ให้ผ่อนกันอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะเป็นคนเก็บตังค์ให้นะครับแล้วก็คุณก็ผ่อนกับเจ้าหนี้ไปนะส่วนแผนจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ด้วยเจ้าหนี้เขาอาจจะไม่รับแผนก็ได้ นะครับ นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะก็เป็นโครงการดีๆนะฮะที่ออกมาเรียบร้อยนะครับ ล่าสุดนะครับใครที่เป็นหนี้เสียก่อนวันที่1ตุลา2564รีบไปสมัครนะครับผมให้ข้อมูลอย่างนี้ติดต่อไปที่ call center นะครับ1443นะฮะ1443คลินิกแก้หนี้นะครับลองติดต่อเข้าไป หรือว่าเว็บไซต์นะฮะภาษาไทยเลยนะฮะคลินิกแก้หนี้.com นะครับลองติดต่อเข้าไปนะ call center 1443นะเขาบอกว่าโทรเข้าไปได้นะครับทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ เว็บไซต์คลินิกแก้หนี้ .com นะลองติดต่อเข้าไปดูนะใครที่เป็นหนี้เสียเกิน 90 วันนับตั้งแต่วันที่ 30 กันยา 64 รีบไปสมัครนะคุณสมบัติต่างๆก็อย่างที่ผมบอกไปแล้ว 1 ต้องไม่โดนพิพากษานะถ้า คือคุณเนี่ยนะ พูดผิดพูดถูกนิดนึงถ้าคือคุณเนี่ยนะฮะโดนฟ้องนะไปเลื่อนศาลก่อนบอกว่าเรากำลังรอเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้นะครับหรือ 2 ถ้าใครโดนเขาเรียกว่าไงทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็อาจจะเข้าโครงการนี้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ลองไปสมัครกันดูนะก็เขาให้ผ่อนกัน 5% นะผ่อนกันยาวๆ10 ปีนะสูงสุดที่10 ปีนะครับ นะโครงการดีๆจากแบงก์ชาติออกมาเรียบร้อยถือว่าเป็นข่าวดีแต่ว่าบางคนอาจจะ <coughs> หมดสภาพไปแล้ว <laughs> จริงๆเนี่ยมันห่างหายกันไปค่อนข้างนานนะคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะครับนะจริงๆน่า จะออกมาเร็วกว่านี้นะน่าจะออกมาเร็วกว่านี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็นั่นแหละเอาข่าวดีมาฝากนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฟันฝ่าอุปสรรคภาระหนี้กัน ให้รอดแล้วกันนะฮะโควิดกำลังจะจางหายไปแล้วเราต้องพร้อมที่กลับมาฟื้นฟูตัวเองกันใหม่นะครับก็ฝากกันไว้ก่อนจบนะครับบริษัท Antonio Attorney ของผมนะครับ เราเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดให้บริษัทดูแลเนี่ยบริษัทเน้นแต่ธุรกิจ SME เท่านั้นนะครับสินเชื่อธุรกิจเท่านั้นครับสินเชื่อบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ไม่ต้องให้พวกผมไปคุยให้นะเพราะมัน ไม่รู้จะคิดตังยังไงเอางี้ ผมไม่รู้จะคิดตังค์ยังไงวงเงินบัตร 70,000 80,000 100,000เนี่ยไม่รู้จะคิดตังค์ยังไงนะ คิด500 1,000มันก็แนะนำดีกว่านะไลน์เข้ามาคุยนะครับ LINE ID ผม @antonio นะฮะไลน์เข้ามาคุยกันแล้วกันถ้าเกิดเป็นพวกสินเชื่อบัตรเหล่านี้นะครับแต่สำหรับสินเชื่อธุรกิจนะหลักหลายสิบล้านร้อยล้านเนี่ยคุยกันได้นะครับติดต่อได้ที่ LINE ID @antonio เหมือนกันนะครับหรือดูตอนท้ายคลิปแล้วกันว่ามีเบอร์ติดต่อที่ออฟฟิศนะโทรเข้าไปได้จันทร์ถึงศุกร์เวลาทำการนะครับ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ทุกคนโชคดีแล้วกันขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ